สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายพี่น้อง พบพ้อกับช่อง พ่อ น้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ที่โธ่
สบายดีพี่น้อง
ไอเติ้ลเล่นเด้อบาดนี้ ไอเติ้ลเล่นเด้อ โธ่ ไอทุจ้าพี่ พี่ พี่ ทุจ้าพี่ ทุจ้าเร็ว ที่โธ่ อยู่ อยู่ จ๊ะเอ๋ เริ่มออกลายแล้วพี่น้องเอ้ย โหด โหด
ถึก ออกลาย ไห้เจ้ย
อะบุบบุบบุบบุ
เอาของไปของมันดิลูก
อะบุบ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 บุ
จ้า แม่มาทำกันนะ น้องมาทำนะ
อะบุบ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 บุ
คนละขวด ไปทำหาให้เด้
เริ่มซ่าแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเติ้ลนะ เพิ่นมักดินแนวนี้
มักเล่นดิน
แม่น เด็กน้อยกับดินคือกันอยู่แล้ว
เอา
แม่มันนี่คือเงาเงาอยู่
เอาเก็บไว้นะหัว
แม่นยังบ่ส่วงอันซัมเมอร์บ่
เอาเลย ดูบ่ดำ แล้วแม่น
แม่นยังนะ
ไก่ดีไหม
โย
หยาดบ่วง
หยาดบ่วงกันพี่น้องเอ้ย
ถิ่มครัวใส่เจ้าอีก
โทษ
ดูเอามาร้านก็อม
อมยามันออกน้ำโออิชิ
มันก็บอกใหญ่เนาะ
ก้อนใหญ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิพาไปเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อน คลิปนี้ก็ได้เนาะ แอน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 เข้าบ้านพี่น้องทางนี้ โอ้ โอ้ย พามคุมทีมพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย สบายดี สบายดี ตัวอยู่ในห้องบ่พ่อใหญ่นี่ โดย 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 สบายดี ว้าย ผู้ซอยช่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกช่างนี่ ว่าในก้อนบล็อกจะทับตีนนั่นนี่ก็เลย <laughs> โอ้ยว่ะ ลูกช่างเอ้ย
ช่างใหญ่นี่บ่
เออ ผู้
ผู้เอ้ยมี
แม่เฒ่าเพิ่นว่าแม่เฒ่า
เอ้ยนะ เอ้ยมีลูกนี่นะ
ไก่น้อยสิอันก่อห้องน้ำให้พ่อเฒ่าแล้วหาว่าซั่น
เออ
ลูกช่างเอ้ย หักปูกระเบื้องนั่นแล้วหรือว่าพ่อใหญ่ทางในนะ อ๋อโดย พ่อใหญ่มาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ปูกระเบื้องทางใน แล้วแล้วเพิ่นว่า เพิ่นสิใส่ บาน ห้องน้องเติ้นคือซีเมนต์ ยังบ่ได้เบิ่งเลยว่าไปตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย ห้องน้องเติ้นมันลืมเมนห้องตัวใดบ่เนี่ยโอ้ไอซีเมนห้องน้องเติ้นกับห้องตัวนี้เลยนี่ ยังบานประตูอยู่สองกีบ กระเบื้องเพิ่นกระปูแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยในห้องก็ได้เนาะ ยังแต่บอนครัวแล้วเพิ่นสิปูบ่หรือยังไงพี่น้องเนี่ย บ่น่าสิปูดอกเนาะพี่น้องเนาะห้องครัวหรือจังใด โอ้ เบิดแหละ ให้น้องเติ้ลเล่น อะไร สร้างปรับพื้น ทั้งหน้าพี่น้องเนาะเพิ่นสิ เทพื้น บอนอันนี้เนาะ เดี๋ยวๆๆ เตะขี้พุ่น หัวซักแล้วพอแห้งเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีลุงแหละ ปรับลงอีกบ่ลุงมันสูงพอบ่หรือใดเนี่ย
อะไรได้บ่ลำเรื่องบ้านจ้ะ
เพชรร่วมดาว
เป็นร่วมดาว
แม่น
วงใหญ่
เออวงใหญ่อะนะ
ง่ายแบบ
กะสิมาแล้ววะลุงหรือไหนๆแม่นวงเขาเจ้าอยู่ โอ้ยกะสิมาแล้วคะแนนน่ะมา โอ้เราบ่มีวงเนาะ
ผู้บ้านผู้มาบ้านก่อนนะวงเอียงวะวงใหญ่
จากตัวใดเป็นตัวใด
ๆเสียงเลิศเสียงเลิศ อันนี้นะจะยังลองกัน ลองเสียงเพลงกับไปถ้าเสียงเพลงกองกับไปถ้า
<laughs> หมอลำใหม่หมอลำใหม่
ได้เขาก็เหี่ยวแต่สักที
<laughs> หมอลำใหม่ เด็กบ่ใช่ลุงแหล่เจ้านะ ฮะ เบิดคืนเลย
เที่ยงคืน
โอ้
นอน
เที่ยงคืน
ว่าจะชอบไปได้ยิ้มลงมากันยิ้ม
<laughs> อ่า
หน่อยจากหลายนะฮะ
<laughs> ผู้นั้นแหละใครแน่น่ะลุงซาเขาเห็นแต่กลางเว้นดอก <laughs> พี่ดอกเอ้ย คอยเห็นแต่กลางเว้นพูดก่อนนะ เห็นเพิ่นเต้นอยู่หน้าห้องน้ำดอกโอ้ว่าเพิ่นนี่ บ่เลี้ยวไปเห็น <laughs> เลี้ยวไปเห็นเลี้ยวไปเห็น อยู่ในหมองขายเครื่องอยู่แล้วเลี้ยวไปเห็นนะ เห็นเต้นอยู่โอ้ว่ะเพิ่น อุ่นเครื่องไว้แล้วว่ะ โอ้ย
โอ้มือนะครับมัน
ว่าอยากให้ติปเพิ่นอยู่บ่ โอ้ ผัดเช้ากระเทยเพิ่นมานำ เลยบ่ได้ให้ซะ ว่าเนาะ
สองเด้โอ้ สาวแหล่ ลุง ผู้สาวเลื่อน สาวหรือกระเทย ทางเสือกเสือก ผู้ชายเหรอ
<laughs> เออวงไหนบ่มีก็ถือว่าบ่ม่วนแล้วเนาะลุง เป็นสีสันได้ฮะ แม่นเป็นสีสันของวงการหมอลำ ถ้าบ่มีสาวสองก็ถือว่าบ่ม่วนแล้ววงนั้นนะ โดย ผู้ใดและเป็นผู้สร้างสีสัน แม่น <laughs> แอลสิรุดบ่ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
เบิดคืนในลายอะไรเนาะ
ค่าโต๊ะเขาจ้างมาก
500
500หรือ1,100แล้ว
บ่ฮอดพัน
บ่ฮอดดอกพันบ่ฮอด แม่น คันบ่ผู้ลำเนาะผู้ลำผู้น่ะสิได้หลายอยู่ครับว่า แต่ว่าดาวเต้นห้างเครื่องนี่ บ่ได้ฮอดพันดอก นอกจากได้ติปได้อันเขาเจ้าปอน
คนบางทีเขาให้ผู้ละพันละพัน
หางเครื่องบ่หลายบ่ ได้พี่น้องเอ้ย ปรับหน้าดิน จังสิเทเพิ่นว่า
ที่ดีก็เคย จากลายในคาน่ะ
นางเทนเป็นผู้ขายอยู่ในอยู่แล้วเนาะ
คือบ่จกเงิน
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดี